สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่อง Ruang Lao Lao Ruang นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง วิธีบูชารกแมว ของขลังช่วยบันดาลโชคลาภ รกแมวถือเป็นเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ เชื่อกันว่าเป็นของดีของหายาก หากใครที่ทำมาค้าขายหรือหากินไม่คล่อง ดวงกำลังตก การงานถดถอย ทำอะไรก็ติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลัง เป็นหนี้เป็นสิน หรือเคราะห์ซ้ำกรรมซัด โบราณว่าให้พกรกแมวติดตัวไว้ จะช่วยบันดาลให้เงินทองไหลมาเทมาเป็นระยะระยะ มีใช้ไม่ขาดมือ ดวงที่เคยตกก็จะถูกหนุนนำให้สูงขึ้น โชคลาภจะเข้ามาบ่อยๆ เหตุการณ์ร้ายๆจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ สามารถเจรจาเข้าหาผู้ใหญ่ได้ง่าย ผู้ใหญ่จะรักและเอ็นดู ลูกน้องก็จะเชื่อฟัง ทำอะไรก็จะไม่ติดขัด อัศจรรย์รกแมว วัตถุมงคลสำหรับผู้มีบุญบารมีเท่านั้น บรรดาผู้ที่นิยมบูชาวัตถุมงคล เครื่องรางและของขลังต่างๆ คงรู้กันดีว่ารกแมวเป็นของขลังจากธรรมชาติที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบัน แต่รกแมวเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งนัก และน้อยคนนักที่จะได้ครอบครอง เชื่อกันว่าคนมีบุญบารมีเท่านั้นที่จะได้รกแมวมาไว้ในครอบครอง ที่บอกว่ารกแมวเป็นของหายาก เพราะปกติเวลาแมวคลอดมักจะแอบไปคลอดในที่ลับตา และคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เห็นรกแมวเท่าไหร่ เนื่องจากส่วนมากหลังจากคลอดเสร็จแล้ว แมวมักจะกินรกของตัวเองตามสัญชาตญาณเพื่อเป็นอาหารบำรุงกำลังหลังจากที่คลอดลูกและเสียเลือดเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ตามความนิยมรกแมวมาบูชาไว้ในบ้านสถานที่ทำงานพกติดตัว เรียกโชคเรียกลาภทำมาค้าขายมีแต่คนแวะเวียนมาหา สมัครงานทำธุระติดต่อ เจรจา การพนันขันต่อทุกประเภท กิจการงานต่างๆ มีหลายท่านที่ได้นำไปบูชา ต่างก็ถือว่าหากินได้คล่องแคล่วไม่ติดติดขัดขัด นับว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง หากได้รกแมวมาครอบครองแล้วต้องทำอย่างไร ตามความเชื่อของคนไทย การเก็บรกแมวทำได้โดยนำไปคลุกกับผงขมิ้นเพื่อดับกลิ่น หลังจากนั้นนำไปตากผึ่งลมจนแห้งสนิท แล้วเอามาเลี่ยมใส่กรอบไว้บูชา โดยห้ามตัดแบ่งรกแมวเป็นเด็ดขาด สามารถพกติดตัวหรือเก็บไว้ในที่เก็บเงินเก็บทองที่บ้านหรือร้านค้าสำหรับผู้ประกอบกิจการค้าขายก็ได้ สวดคาถาบูชารกแมวเป็นประจำ นอกจากนั้นตามความเชื่อของคนบางกลุ่ม ก็มีการปิดแผ่นทองคำเปลว และให้พระอาจารย์ที่นับถือช่วยปลุกเสกให้ วิธีบูชารกแมว หนึ่ง หลังจากบูชารกแมวมาแล้ว ให้ทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อย สอง ก่อนจะนำเข้าบ้านให้จุดธูปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเสียก่อน โดยใช้ธูปสิบสองดอกหรือสิบหกดอก จากนั้นให้กล่าวตามนี้ ข้าพเจ้าชื่อ ใส่ชื่อเรา อยู่บ้านเลขที่ ใส่บ้านเลขที่เรา ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแห่งนี้ที่ปกปักรักษาบ้านข้าพเจ้าอยู่ จงเปิดทางเข้าออก ให้ลูกกอกแมวชื่อ ใส่ชื่อที่เราตั้งให้ ให้เข้าออกบ้านข้าพเจ้าได้โดยสะดวก เพื่อเสริมทรัพย์เสริมบารมี การค้าขาย โชคลาภ เมตตามหานิยม ขอให้เจ้าที่จงเปิดทางให้ด้วยเถิด สาม เมื่อนำเข้าบ้านแล้วให้หาภาชนะมาใส่ อาจจะวางไว้บนพานและควรหาผ้าสีแดงมารองไว้ ทั้งนี้ให้เลี้ยงและบูชาด้วยน้ำ นม อาหารแมว ปลาทู หรือสิ่งที่แมวชอบกิน ซึ่งอาจจะเลี้ยงทุกวัน ทุกวันพระ หรือประจำวันเกิดก็ได้ ขึ้นอยู่กับผู้ที่นำไปเลี้ยงบูชา นอกจากนี้เวลาไปทำบุญ ควรอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้ทุกครั้งด้วย สี่ ให้พกติดตัวไว้ในกระเป๋าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยเสมอ หากจะเจรจาค้าขายพูดคุยกับผู้ใหญ่ หรือก่อนจะเสี่ยงโชค ก็ให้นึกถึงและบอกรกแมวที่บูชาว่า ขอให้ช่วยเรื่องนั้นๆ หรือขอให้ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะบนด้วยปลาทูก็ได้เช่นกัน คาถาบูชารกแมวของหลวงปู่คำบุ ให้จุดธูปห้าดอก พร้อมตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดคาถาตามนี้ มะอะอุ มานิมามา มาซื้อของเรา มารักเรา มาหาเรา มาสิมา ท่องเก้าจบ จากนั้นขอเรื่องต่างๆที่อยากจะให้ช่วย เป็นต้น หลังจากสำเร็จดังใจให้มันทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการบริจาคทรัพย์ หรืออาหารให้แก่สัตว์ที่ไร้ที่พึ่ง อย่างเช่น หมาหรือแมวจรจัดที่ต้องการความช่วยเหลือหรืออดอยาก และไม่ควรรังแกหรือทำร้ายสัตว์ โดยเฉพาะแมว ในส่วนของคาถา แอดมินจะลงไว้ใต้คลิปไว้สำหรับผู้ฟังไว้นำไปบูชา และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ